วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเชิญจากการดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่กำลังพลได้แก่พลโทเกรียงไกรศรีรักษ์แม่ทัพภาคที่สี่และผู้อำนวยการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า พันตรีประสานด้วงชาญร้อยเอกวิสารชูสังกิจร้อยโทนัทโสหากาจ่าสิบเอกพิษณุพันเตจ่าสิบเอกธีรพงศ์คูหาแก้วและสิบโทพิรวิทย์โอสถเจริญรวมเจ็ดนายซึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุเดินทางไปปฏิบัติภารกิจโดยใช้อากาศยานเฮลิคอปเตอร์แบบใช้งานทั่วไป หกสิบ จากค่ายเสนานรงค์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาไปยังค่ายสิรินธรอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีระหว่างบินเครื่องเกิดเหตุขัดข้องนักบินจึงนำเครื่องลงจอดฉุกเฉินในพื้นที่ตำบลวังใหญ่อำเภอเทพาจังหวัดสงขลาทำให้เครื่องกระแทกต้นไม้ระหว่างนำเครื่องลงจอดเมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเข้ารักษาพยาบาลณโรงพยาบาลสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บดังกล่าวไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ด้วย ในโอกาสนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญดอกไม้พระราชทานไปมอบแก่กำลังพลดังกล่าวด้วย การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่กำลังพลทั้งเจ็ดนายและครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้